บ้านหลังคาสังกะสีสู่คฤหาสน์น้องสไปร์ ศุกลวัฒน์อายุ 16 ซื้อบ้านหลังโตจ่ายสด เลี้ยงพ่อแม่อยู่สบาย เลิกขายข้าวโพดงานวัด นาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักแรปเปอร์หนุ่มวัย 16 ปี ผู้สู้ชีวิตสู่ศิลปินเพลงฮิตติดชาร์ตระดับโลก สไปร์ ศุกลวัฒน์ พวงสมบัติ เจ้าของเพลงทน ศิลปินตัวน้อยที่อดทนฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ เรียนรู้และเติบโตในวงการดนตรีจนสำเร็จ และแน่นอนว่าดังแล้วแต่สไปร์ก็ไม่เคยหยุดพัฒนา คอยเรียนรู้ฝึกฝนตัวเองอยู่ตลอดเวลา พร้อมจะทำผลงานปังๆ ออกมาให้แฟนคลับติดตามกัน และอีกหนึ่งความสำเร็จของสไปร์คือการมีบ้านหลังโตให้กับครอบครัว จากที่ชีวิตเมื่อก่อนต้องเจอทั้งน้ำ เจอทั้งสัตว์มารบกวนทุกวัน ล่าสุดสไปร์ได้โพสต์ภาพคู่บ้านหลังใหม่ หลังใหญ่หลังโต พร้อมข้อความสุดภูมิใจว่า ถ่ายไว้เป็นความทรงจำว่าครั้งหนึ่งผมซื้อบ้านด้วยเงินตัวเองตอนอายุ 16 ท่ามกลางพี่ๆศิลปินและแฟนคลับเขามาร่วมยินดีกับสไปร์มากมายสำหรับสไปร์นั้นเป็นแรปเปอร์ที่อายุน้อยที่สุด เขามีชื่อจริงว่าศุกลวัฒน์พวงสมบัติ เป็นคนจังหวัดฉะเชิงเทราโดยสไปร์นั้นเริ่มเป็นที่รู้จักหลังจากไปออกรายการ Super Ten ซีซั่น 2 ทางช่อง Workpoint เมื่อปี 2561 ซึ่งตอนนั้นเขาถูกเรียกว่าน้องสไปร์แรปเปอร์รองเท้าแตะอายุ 12 ปี โชว์ความสามารถในการร้องเพลงลูกทุ่ง และโชว์แรปให้กรรมการฟัง ซึ่งสไปร์บอกว่าเขามีปู่จ๋าลองไมค์เป็นไอดอล ส่วนด้านครอบครัวนั้น สไปร์เผยว่ารายได้พอใช้แต่ไม่พอเก็บ เวลาว่างก็จะไปช่วยพ่อขายของ โดยขายข้าวโพดคั่วตามงานวัด ตามตลาดนัด ซึ่งสไปร์บอกว่าที่ขายของตามงานวัดกับพ่อ เพราะจะได้ช่วยพ่อแม่เลี้ยงน้อง และช่วยขายของอะไรได้บ้าง ในรายการซุปเปอร์เทนนั้น สไปร์ได้มาทำตามฝัน ขอเตียง2ชั้นเอาไปให้พ่อกับตัวเองนอน เพราะนอนที่พื้นและบ้านน้ำท่วมบ่อย เวลาน้ำเข้ามาในบ้านจะนอนไม่ได้ จะขึ้นไปนอนกับแม่กับน้องก็ไม่ได้ ที่นอนเต็มทำให้ตนเองต้องนอนข้างล่างกับพ่อ แบ่งเบาภาระคุณพ่อคุณแม่ได้ประมาณหนึ่ง ตอนนี้ผมก็เรียนไปด้วย ทำงานไปด้วย ก็พยายามแบ่งเวลาให้ลงตัว น้องสไปร์กล่าว